ครับ สวัสดีครับ ผมนายกฤษดา เอี่ยมวัฒนะนะครับ รหัสนักศึกษานะครับ 614150016 นะครับ หมู่เรียนที่ 61/19 ครับ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ สาขาอุตสาหกรรมศิลป์นะครับ ครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมและรับฟังนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมนายกฤษดา เอี่ยมวัฒนะครับ รหัสนักศึกษานะครับ 614150016 นะครับ หมู่เรียนที่ 61/19 นะครับ ครับ ผมครับ